สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาให้ดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งโซล่าเซลล์อันนี้เป็น mounting นะหันมาดูข้างลังกระดาษลังที่ใส่อุปกรณ์ mounting มาน่าสนใจมาก จะบอกมาว่าอุปกรณ์แต่ละตัวมันชื่ออะไร ไล่ไปทีละตัวเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ mid clamp ชื่อว่า mid clamp ไว้ยึดจับยึดแผงโซล่าเซลล์สองแผง แล้วก็ end clamp end clamp พอเราจัดเรียงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้ว เราก็ต้องจบด้วย end clamp earthing kit ตัวนี้เราไว้ติดตั้งตรงปลาย rail ที่รองรับแผงครับปลายรางหรือว่ารางก็ได้ แล้วก็เราร้อยสาย ground อะเข้าไปในช่องเนี้ยและส่วนตรงนี้เรายึดอยู่กับราง ตัวนี้เป็น ground lug เป็นแผ่นในสเตนเลสบางๆ ไว้ติดตั้งคู่กับพวกเนี้ย mid clamp แล้วก็เราจะวางแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนไอตัวที่เป็นตามดนะตัวนี้ L feed L feed ใช้ในการติดตั้งยึดกับหลังคา ตัวนี้เป็นตัว connector ของ L feed ตัวนี้เป็นของตัวนี้ชื่อ L bracket ตัวนี้ใช้กับหลังคา CPAC ส่วนใหญ่จะเป็นหลังคา CPAC ตรงนี้ยึดกับชันทัน อันนี้เป็นน็อตยึดกับหลังคา metal sheet เนี่ยใช้คู่กับตัว L feed ตัวเนี้ยให้ดูอุปกรณ์จริงเนี่ยตัวนี้ L feed เนี่ย L feed ก็คือตัวนี้ชื่อมัน L feed ตัวนี้น็อตเกลียวสแตนเลสคือตัวเนี้ย ตัวนี้ mid clamp ก็คือตัวนี้นี่เอง แต่รูปร่างหน้าตามันก็อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่มันก็คือตัวเดียวกันตัวนี้ end clamp end clamp ก็คือตัวนี้เห็นไหมแล้วแต่ละย่อมันจะแตกต่างกันไป Earthing kit ก็คือตัวนี้เนี่ย ground lug นี่เห็นไหมติดคู่กับตัว mid clamp แล้วก็เราจะวางแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนไอตัวที่เป็นตามดอันนี้เพื่อให้มันจิกความต่อเนื่องต่าง ground น็อตยาวสแตนเลสแล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึงเรียกว่า rail หรือว่ารางรับแผงนี่เลยรางรับแผงก็อุปกรณ์ mounting ต่างๆต้องติดตั้งบนตัวเนี้ยทั้งหมด